ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวอัปเดต The Strongest Battlegrounds นะครับผมก็มีตัวเข้ามาใหม่นะผมเป็น KJ นะผมที่เรารอมาอย่างเนิ่นนานกันนะครับผมตอนนี้ GM ก็ได้ทำออกมาแล้ว แล้วก็มีจักรพรรดิเด็กนะผมดู เฮียดูท่าใหม่ทุกคนดูเท่จริงนะอันเนี้ยอยากได้มากเลยอ่ะ โอ้โหดูขอหมัดนึงแล้วกัน <laughs> นี่ไงดูครับผมแหมตามต้นฉบับไปนะฮะ โอเคนะ แล้วแต่ว่าตัวที่เราเล่นจะไม่ใช่ตัวนี้นะผมจะเป็น จักรพรรดิเด็กนะแต่ผมจะมารีวิวสำหรับ KJ ก่อนนะครับผม skill ที่1นะผมอย่างที่เห็นไปนะก็จะเป็นการต่อยปุ๊บตุ๋ยท้องนะครับแล้วก็ต่อย รัวๆนะแล้วก็เตะ ปุ๊บเห็นไหมจะประมาณนี้นะครับผม ส่วน skill ที่2ผมเข้าไปใกล้ๆก่อน skill ที่4จะเป็นเคาน์เตอร์นะ skill ที่2จะเป็นการเตะจากขาแล้วก็เตะกลางอากาศนะครับผมก็เฟี้ยวมากทุกคนเป็น skill ต่อ combo ได้ดีเลยนะ โอเคเรามา skill ที่3นะฮะ ปุ๊บเนี่ย skill ที่3จะเป็นการเหมือนตบหน้าหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้อ่ะผมดูไม่ออก skill ที่4เหมือนว่าจะเป็นเคาน์เตอร์นะผมต้องเอา สปานี่ attack เอ้ย เอ้ยโอ๊ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย skill อะไรวะเฮ้ยอันนี้ผมไม่รู้ ของเซนตมาแน่เลยว้าว skill อะไรวะเนี่ย โหเรื่องมาก็ดูเซอร์ไพรส์เลย skill ที่4ปุ๊บนี่ skill ที่4จะเป็นการเคาน์เตอร์นะ ต่อยแล้วก็หมุนแล้วก็โยนทิ้งนะครับผมจะประมาณนี้นะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ulti ของ KJ นะผมก็จะมีขึ้นคำว่า
構わん。
KJ ข้างๆออกมานะ
好きなだけ近づいてこい。
สุดเท่
ただし、これが最後だ。
ท่านี้อย่าง หาไงอะหาไงอะอุ้ยเขาบอกท่านี้หาง่าย หาไงอะ จะถามไปก่อน ไม่ตอบไม่ตอบโอ้ย16,000โอ้ ฮะ เราคือออโรร่ากูมาผิด map เปล่า เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยก็แปลว่าผมได้แล้วดิถ้างั้นอะ ถ้าเราคืนออโรร่าผมได้แล้วดิ ใช่ไหม ยังไม่ได้ ใส่ผมเฟี้ยวไงเลยไม่ได้ โอเค ไหนๆก็นี่ละขอลอง skill หน่อยละกัน skill ที่1นะจะเป็นการกระโดดลงมาจากฟ้านะผมแล้วก็บึ้ม นี่เที่ยวตายเลยนะ อันนี้ไม่ได้คูณ damage นะตายเลยเอา เดี๋ยวเจอหยิบหิมะก่อนหยิบหิมะก่อน เอาหลบด้วยหลบด้วย อย่านะฮึ ฮึ ไม่โดนไม่โดนไม่แต่เท่นะโอ้ยเหมือนอัปเดตปีที่แล้วเลย มาต่อไปตามชื่อนะ drop kick นะผม20 20นะวิ่งเข้าไปนะ ไม่เอา dummy ละนี่ไงเอาเป็น dummy ของจริง เฮ้ยวิ่งเข้ามากระโดดเตะเลย นี่ไงครับโอ้โห ตามต้นฉบับไปเป๊ะนะฮะเรียบร้อย dropkick หลับ skill ที่3นี่ถึงเราจะกด ulti ไม่หมดไว้มันก็จะอยู่คือมันก็จะแบบหายไปนะ
もううんざり。
โอเคเราจะมาดูทาง skill ที่4นะผม skill ที่4เราจะไม่สามารถกดได้จนกว่าหลอดจะเต็มนะถ้าใครสังเกตนะฮะ เราก็ใช้ skill อะไรไปเรื่อยก่อนเราบึ้มลงมาก่อนก็ได้เนี่ย
爆弾。
อันนี้จะเก็บ stack ได้ค่อนข้างเยอะโอเค skill ที่4จะเป็น skill ที่เท่มากๆ skill หนึ่งเลยนะ
終わらせる。
ดัมมี่ดัมมี่ขอลองหน่อยดัมมี่ดัมมี่ขอลองหน่อย ขอลองหน่อยดัมมี่ดัมมี่ขอลองหน่อยไม่ใช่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 ตัวนี้ขอลองหน่อย ปุ๊บ
なぜならば、
กด skill 4ปุ๊บ
これで終わりだからだ。
skill นี้นะฮะผม คนที่อยู่ด้านในก็จะไม่รู้ว่าออกได้หรือเปล่านะแต่ว่า
KJ21 のだ。
มันจะไม่ใช่ skill ที่แบบล็อกคนอะเข้าใจไหม
厳重な作品。
คือถ้าต่อยคือต่อยอากาศก็ได้อะ ต่อยอากาศปุ๊บมันก็จะเป็น
時々
นี่นะเท่มาก
あの日を経験していなかったら、
ดู ปุ๊บ
俺は今どうなってる
บึ้ม
考えることがある。
โอ้โหเหี้ยโคตรเฟี้ยวดูดูดูถลายกับพลัง skill จะประมาณนี้ตายเลยนะผมโอ้ยดัมมี่ดัมมี่กูเดินไปด้วยเลย ก็คือมันจะเป็น skill ที่เราเนี่ย เขาเรียกว่ายังไงคือผมอธิบายไม่ถูกกันก็คือ ไม่ต้องกดโดนคนนะแต่ว่ามันจะต่อยออกไปนะคือเราไม่ต้องกดโดนคนนะเอ้ยนี่มาพอดีเลยนะอันนี้ก็จะเป็นสมุดน้ำแข็งนะถ้าเราเก็บปุ๊บเนี่ยเราจะกลายร่างเป็นบอสนะผมนี่มันจะขึ้นชื่อบอสนะผม The Frozen Soul นะผมก็คือวิญญาณของน้ำแข็งง่ายๆเลยอุ้ย มาเอามาตะคำเลย โอเคเราจะมาดู skill เขาหน่อยดีกว่านะฮะ skill ที่หนึ่ง skill ที่หนึ่งจะเป็นการ นี่เหมือนผลน้ำแข็งใน Blox Fruits เลยนะดู นี่จะประมาณนี้ จะเป็นการเอา ทุบพื้นนะเอ้ย ฝ่าเท้าเนี่ยเขาเรียกว่าไงอ่ะเหยียบพื้นนะแล้วก็จะมีน้ำแข็งพุ่งขึ้นมา skill ที่2นะจะเป็นการโยนหอกนะฮะแล้วคนก็จะแข็งไปด้วยนะ สามารถโยนได้ไกลอยู่นะ แต่ก็ไม่ได้ไกลขนาดนั้นนะฮะ เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะผมส่วน skill ที่3นะ skill ที่3จะเป็นการลาก นี่จะเป็นการเตะแล้วลาก นี่ นี่แล้วก็เหยียบซ้ำแล้วก็เตะนะครับผม ทุก skill จะไม่มีท่า finish นะครับผม อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันจะมีท่านี้เปล่าวะ ไม่มี skill ที่4จะเป็นการดึงนะง่ายๆเลยเหมือนการล็อกนะ สามารถใช้ระยะไกลได้นะเนี่ยสามารถต่อขโมยเพื่อนได้ ส่วน skill ulti นะครับผมมันจะไม่ใช่แบบ ulti แบบแปลงร่างนะแต่มันจะเป็น ulti แบบกดนะ ปุ๊บมันจะมีดาบออกมานะแล้วก็ฟัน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  ก็คือ damage มันก็ไม่ได้เวอร์หวือหวาอะไรอะประมาณครึ่งหลอด แล้วคือโคตรไกลแล้วอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย พี่ออกมาได้ไงครับเนี่ย เอ้ยรู้สึกว่าเหมือนเราจะเสกได้ปะ ใช่ไหม เอ้ยทำไมมันมีทั่ว map เลยวะ ทำไมมีทั่ว map เลยวะ นี่ เวลาที่มันตกมาก็จะประมาณนี้นะดูนะเวลาที่มันตก <laughs> เวลาที่มันตกมา <laughs> เวลาที่มันตกลงมาจะประมาณนี้ เวลาที่มันตกลงมาก็จะประมาณนี้ <laughs> มันจะเป็นดาวตกลงมานะผมเต็มเลย โคตรเยอะแล้วแบบมันเอาออกไม่ได้ด้วยดู เอาออกไม่ได้ เดี๋ยวผมกดลงมาปุ๊บเนี่ยเห็นไหมมันก็จะตกลงมาตอนผมเจอเซิร์ฟปกติผมก็งงนะอะไรวะ ผมก็นึกว่าอะไรตกลงมาอ๋อเป็นสมุดผมก็เดินไปเก็บผมการต้องเป็นบอสนะ คือเท่มากนะ ulti ใหม่ อ๋อเออเนาะเขาให้รีวิว ulti ใหม่โอเคได้ เดี๋ยว respawn โอเค มาเดี๋ยวเราจะมาดู ulti ของ มันชื่ออะไรวะ ผมจำชื่อไม่ได้แล้วอะ ซุยริวป่ะเออ มาเดี๋ยวคือ skill 1 skill 2 skill 3 skill 4เรารู้กันหมดแล้วเนาะเราจะมาดู ulti ของซุยริวนะผม skill 4ของ ulti นะอยู่ไหนวะ ulti นี่ เนี่ยผมมังกรเหมือนเดิมนะ โอเค มา เดี๋ยวเรามาดู skill ที่4เลยนะผมแล้วก็ไม่ได้มีอะไร skill อะไรเปลี่ยนแปลงเยอะนะแต่เหมือน skill 1จะเปลี่ยนนะถ้าจะไม่ผิดเหมือน skill 1จะเปลี่ยน ใช่ไหม นี่ skill 1จะเป็นการยกพื้นแทนนะ skill 1ความจริงไม่ใช่แบบนี้นะ นี่ skill 1จะเป็นการยกพื้นแล้วก็ ต่อยกับพื้นนะก็คือยกพื้นขึ้นมาเป็นกำแพงแล้วก็ต่อยมีนับตีด้วยโอ้โหมันเป็นหมัดมังกรครับผมเท่มาก เดี๋ยวผมขอดูใหม่เดี๋ยวผมขอดูใหม่ ปุ๊บเนี่ยทุบพื้นโดน อ๋อคือถ้าไม่ใช่ท่า finish มันจะไม่มีแบบนั้นนะ เมื่อกี้คือท่า finish นะครับผม skill ที่2ปกติอ่ะ มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม skill ที่2เป็นขนรัวๆเนาะ ปุ๊บ skill ที่2เป็นแบบนี้เดี๋ยวผมขอดู finish หน่อยเผื่อมันจะมี ไหม เหมือนว่าจะไม่มีนะฮะ เสกตัวใหม่ขึ้นมา skill ที่3อุ๊ยไม่โดนไม่โดน ใช้ไงวะ อ๋อต้องใช้ห่างนิดนึงนะ เป็น skill ที่เราเห็นใช้กันเยอะมากนี่ skill สุดเท่นะ ต่อยพร้อมมังกรปุ๊บ โอ้นี่ตาย ตาย มัน <laughs> ไม่ตายเหรอ skill ที่4ผมจำได้ละอุ๊ย ควงแขน อ๋ออันนี้มันจะพุ่งเข้าใส่นะ ปุ๊บ เนี่ยพุ่งเข้าใส่เงี้ยคล้ายๆ KJ skill 20 20นะครับผม โดนฟ้ามังกรสีแดง ลงไปแล้วบึ้มเรียบร้อยโอ้โหบอกเลยว่าตายครับ คือ skill สวยมากนะครับผมเท่มากๆนะเท่มากเท่มากโหคุ้มค่าการรอคอยกันหรือเปล่าก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมแล้วมาดูทางด้านของจักรพรรดิเด็กกันดีกว่า เราจะ spawn น้ำมีขึ้นมา โอเคเราดู skill ที่1จะเป็นการ ทิ้งแมงมุมใช่ skill ที่2มันจะเป็นการชาร์จมันจะเป็นการยิงนะแต่ว่าในความจริงมันชาร์จได้นะ เนี่ยชาร์จ ยิง สามารถทำได้นะ คือยิ่งชาร์จนานก็ยิ่งแรงนะ ถ้าผมคิดไม่ผิดนะ นี่ไงยิ่งชาร์จนานยิ่งยิงแรงเห็นไหม โอเคเดี๋ยวเราเสกเดี๋ยวมีตัวใหม่เลยเรารวย <coughs> 399 โลเลยนะเว้ย skill ที่3จะเป็นการจิ้มอย่างนี้ ก็โยนทิ้ง เขาจะมักเอาโอ๊ยอย่าดิน้อง แล้วเวลาตีปกติเนี่ยก็จะเป็นการใช้ขาแมงมุมตีนะ ถือว่าเท่นะ skill ที่4นะครับผมจะเป็นการจับปุ๊บนี่ จะมีหุ่นออกมาตีนะ เฮ้ยมันหุ่นใน JJK เลยว่ะ เดี๋ยวผมไว้ดูใหม่นะหุ่นใน เนี่ยไอเนี่ย เอ้ยนี่ใช่เลยนี่หว่าไอหุ่นใน JJK นี่หว่า <coughs> หุ่นในจูรุสึไคเซ็นนี่หว่า ไอลูกพี่คนนั้นอะ ulti ก็ยังไม่มีนะผม ulti จะเหมือนการปรับตัวมากกว่า ใช่ เดี๋ยวผมตัดภาพไปตอน combo เลยแล้วกันนะผมปะ ทำไม1 2 3ปึ๊บ skill 1 1 2 3 4ต่อยขึ้นนะจับกลางอากาศ พอเขาเด้งไปอย่างเงี้ยเราตามต่อ 2 3เมื่อกี้คือมันติดอันนั้นนะ โอเคมาอย่างนี้ แล้วเราก็โยนลงพื้นแล้วลองว่าตาย มั้ง very good นะ combo จะประมาณนี้นะ combo สุดง่าย จะประมาณนี้นะฮะ ในเก็บได้ป่าวะเก็บไม่ได้ผมกดล้างไปแล้วไง <coughs> combo จะประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปลองในเซิร์ฟ ธรรมดากันเลยละกันนะผมปะ โอเคทุกคนตอนนี้ผมได้เข้ามาในเซิร์ฟรวมแล้วนะผมโอ้เซิร์ฟนี้ไม่น่าค่อยตึงมากนะมี 3,000 คิวนะผม โอเคนะอุ้ย คนนี้ผู้เล่นใหม่ โอ้ยกำลังดูเดือดเลือดพล่านเลยนะ เราไปเปิดใครก่อนดีอุ้ย skill อะไรวะน่ะอ๋อ skill ของ อะไรนะ อุซุยปะอุซุย นามสกุลเทนเงินเปล่าวะ <laughs> ไม่น่าใช่สวัสดีครับสุดหล่อ เอ้ยผมลืมไปผมต้องกดอันนี้ก่อนไม่เป็นไรมันได้เหมือนกันโอ้ย โอ้ยอลเวงมากเซิร์ฟนี้อลเวงมาก เราไม่น่าได้สู้ใครอ่ะเราไม่น่าได้สู้ใครอ่ะไอ้ตัวนี้มันมีท่าตีกำแพงไหมมีอุ้ยเสียบเสียบเสียบนี่ไงต่อยแม่ง จับหน่อยจับหน่อยจับหน่อย เอาไปกินบูม จับหน่อยแล้วกัน หมั่นไส้ว่ะ โอ้ยโอ้โห นี่ไงมโหรากา <laughs> ตีไม่เข้าอะไร โอ้ย เสียคำรามเสียโค้ง อ๋อ FC FC โอเคโอเคโอเค อุ้ยอุ้ยเมื่อกี้เขาจะกด skill อะถ้าแบบโดนคือตายเลยนะ skill สุดอันตราย ขอขวนว้าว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 ไม่โดนใครเลย <laughs> ผมจะไม่ยุ่งศึกนี้ผมจะไม่ยุ่งเจอกันเอากินเอาไม่โดน ตีหน่อย เอ้ยคิวกูพี่ทำไมทำอย่างนี้ได้ เรามี อาแค้นตาบาปกันประขำ บังอาจมากที่มาแย่งคิวของฉัน เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอโอ้ต่อยหน่อยสวย สวยน้องอุ้ย skill นี่อีกแล้ว skill ตบยุง skill ตบยุง skill ตบยุงขอดูอีกรอบ เอาออกเกมหนีเลย <laughs> What the hell เอ้ยเนี่ย skill มันเป็นอะไรวะ หรือผมไม่ได้เล่นนานเกิน นี่ไง อ้าวโหกดไวไปอีกท้อเลย โอ้ เฮ้ยแต่ว่ามันก็ไม่ได้โดนหมัดจริงจังนะทำไมมันคิวอะ เอากิน บูมไปก่อนลูก
ฮะแกจะทำอะไรเนี่ย
ที่นอนอยู่ได้
บาดแผลที่กลางหลังเป็นความอับอายของนักดาบ <laughs> ยอดเยี่ยม
นี่ไง ใช้กับคนที่นอนอยู่ได้จะทุ่มเลยตายครับ อ้าวจมดินเลย <laughs> จมดินเลย ทำไมถ้ามันไม่เถื่อนเหมือนในอาตอมิกวะที่แบบตัดคอแบบเอาดาบปักคอโอ้โหต้อง ทำไมท่ามันไม่เป็นอย่างนั้นวะตอนท่าตีกำแพงอะ Can I name เขาได้หนีนาน เฮ้ยอะไรครับเนี่ย โอเคโดนละ โอ้โหคือเขาปิงเกิน ตีคือตีไม่ได้แล้ว เฮ้ยคือมันยังได้รับ damage อยู่เปล่าวะ อย่าละ อย่าทำแบบนี้โอ้ไม่ได้คิวเลย จับหน่อย <laughs> จับมึงก็ได้ <laughs> แบบ what the fuck โอเคจับโดนพอดีเป๊ะ โป้มเรียบร้อยเกือบหลับ เซิร์ฟนี้ค่อนข้างปิง จับหน่อยนี่ไง ขอเสียบหน่อยจ้าบึ้มตายไหมน่ะ ไม่ตายดิรออะไรอุ๊ย เกือบโดน
อาจารย์ตัวเอง
โอ้ เจ้าใช่ไหมไอเนี่ยฮะ อุ๊ยเตอร์ไม่ธรรมดา เดี๋ยวผมต้องรอ skill 3มาเพื่อให้ มัน combo ได้ดีที่สุด 1 2 3 ทุ่มโล ไม่มี skill หนีก็สวยดิ จับเลยครับ ชาร์จรออย่างนี้โอ้โห อิ่มนะ แฉะไส้ไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไรยังไงเขาก็ตาย จับหน่อย <laughs> มี3ศพเขาละ บูม โหเฟี้ยวอ่ะใช่ไหม แล้วนี่ใครเนี่ย นี่ใครครับ ขอตีหน่อยละกัน เอาไปก่อน บูม ผมนึกว่าเขาจะรู้พอดี ไม่เป็นไร ผมดีได้กลับมาใหม่เอาเหวอเหวอเหวอ ไอ้นี่แค้นจัดไอ้นี่แค้นจัดมันแค้นจัดเลยนะ ถ้าเขา นี่ไงน้อง เรามาดูการต่อสู้สุดมัน10อันดับเอ้ย10ฉากการต่อสู้ที่มันที่สุด โอ้10ฉากการต่อสู้ที่มันที่สุด เอาไปต่อยเขาเฉย เอาออกไปแล้ว <laughs> จิ้มแม่งสองคน <laughs> จิ้มเลยจิ้มเลยยิงหน่อย ป้อง ว่าเลยว่าเจ็บจัดโอ้ยไม่โดน โอ้ เอื้อหมุนตัวครับ สวยน้อง โอ้โหอย่างนี้ก็วิ่งดิรออะไรอ่ะ โอ้ยสวยมาไม่ได้กลัวอะไรหรอก คือไม่ได้กลัว คือไม่ได้กลัว ไม่ต้องน้อง คนนี้ใครอ๋อโอเคไม่เป็นไรโอ้จับ3เห็นไหม มันสามารถจับได้ถึง3คนเลยนะ เอาไปกินก่อน กรุบกรุบ โอ้ย แล้วยิงเขาไม่ใช่เหรอวะ โอ้โห skill ทำดีแล้วเราอ่ะ จะเก็บแตกกันดิรู้แต่ก็ไม่เป็นไรผมแบบ โอ้ย skill อะไรวะ เฮ้ยอย่า เว้ย ไม่ไหวแล้วนะ เอาไปก่อน นี่ไงจับเลย ช้านะครับ เนี่ยมันบล็อกทันตลอดล่ะตั้งแต่ผมต้องนี่ไวกว่านี้ โบลิ่งเคาน์เตอร์คิดว่าผมตายปะไม่ตายเห็นไหม จับหน่อยดิ จับไม่ได้ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเราจับไม่ได้ ยิงหน่อยเม็ดหนึ่ง โอ้ยโหเฉียดตูด <laughs> เอาไปกิน ตามไปเลยแมงมุมลูกพ่อเฮ้ยไม่ใช่คนนั้น <laughs> ตายดิ เอ้ยมันไม่ตาย เอ้ยไอ้ skill มันเบาลงเหรอหรือว่าอะไร ตายครับ โอ้ยเขาชาร์จรอโอ้จะยิงได้อยู่แล้วนิดเดียว โอ้ยอยู่ไหนวะโอ้ยตอนนี้นูบกำลังสู้กับอโลน อันนี้ป้ากำลังต่อยกับซิกมา อ้าวแล้วคุณไปตีตอนเขาไอ้นี่ทำไมวะไม่เข้าใจอะไร เอาไปก่อน โอ้ยพี่ เอาไปก่อน จิ้มเสียบ แล้วต่อคอมโบได้นะเราเก่ง เฮ้ยผมจะทุบลงทำไมวะ เฮ้ยจับโดนพอดีเป๊ะ เอาไปก่อนเบิ่มตายเรียบร้อย <laughs> เดินคอมโบมั่วๆผมไปอะไรอะไรมีเหมือนกันแหละ ไม่ต้องไปไม่ต้องหนี หนีทำไมล่ะโอ้แหมคนบ้านเดียวกัน คนไทยเหมือนกันหรือเปล่าวะ ไม่รู้แต่ใส่หมด เอ้ยอย่างนี้ก็ได้นี่หว่า สวยดิ อ่ะซ้ำด้วย บ่ม <laughs> ดำเลยโอ้โอ้ เจ็บจังเลยมา โอ้โหโอ้โห โอ้โห ถ้าแบบว่าไอ้ท่าเนี้ยต่อยแล้วกำแพงบุบนะโอ้โหเฟี้ยวเลยอะถ้าต่อยแล้วกำแพงนี่บุบนะ ไอ้นี่แค้นไงรู้ไง รู้ว่าแค้น เอาไปก่อน รู้ว่าแค้นรู้ว่าแค้น 1 2 3นี่ combo ที่สมบูรณ์แบบ ผมรอดู combo แบบนี้มานาน ขอทืบหน่อยทีเอ้าทืบไม่ติด ไม่เป็นไรอีกรอบนึงก็ได้ โอเค combo ที่สมบูรณ์แบบอุ้ยพี่ใครครับขอจับหน่อย <laughs> แหมเจอใครไม่รู้แต่ขอจับก่อนน่ามึงใครเนี่ย no no อะไรเอาไปแดก <laughs> ใส่หมด โอ้จบคลิปไปเพียงเท่านี้กันเลยแล้วกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจให้ผมมากเลยนะผมแต่เดี๋ยวคนบ๊ายบายโอ้พร้อมกับ